สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะฟ้ามีห้องที่ไม่เคยปล่อยเช่าสักครั้งนะคะมาปล่อยเช่าครั้งแรกค่ะสำหรับท่านใดที่อยากเช่าอยากนอนเป็นคนแรกค่ะแนะนำห้องนี้เลยค่ะห้องนี้เป็นห้องของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่นะคะคอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์นะคะและนะคะยังใกล้ในส่วนของ BTS สถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตเส้นสีเขียวอ่อนใกล้โรงพยาบาล CGH ใกล้ห้าง Big C ด้วยค่ะและสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเข้าออกโครงการก็ง่ายค่ะและนะคะทำเลนี้ค่ะเป็นทำเลที่ดีมากนะคะของกินนะคะร้านอาหารเพียบเลยนะคะไม่รอช้าเลยค่ะฟ้าพาชมห้องเลยนะคะภายในห้องนะคะสวยขนาดไหนนะคะรับรองว่าท่านที่กำลังมองหาห้องที่อยากได้ห้องเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำห้องแยกสัดส่วนและปล่อยเช่าในราคาพิเศษนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดกับห้องนี้นะคะใครที่สนใจเช่าเนี่ยรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะห้องมีจำนวนจำกัดห้องเดียวเท่านั้นนะคะเปิดประตูเข้ามานะคะเราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นนะคะตรงนี้นะคะมีในส่วนของโซฟาให้เรียบร้อยนะคะและนะคะตรงข้ามกันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เก็บรองเท้านะคะและก็นี่จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีค่ะมีแอร์ให้ค่ะในส่วนของทีวีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทีวีให้ด้วยนะคะให้ใช้ด้วยนะคะ1เครื่องค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นะคะห้องน้ำนะคะฟ้าพาชมห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะห้องน้ำนะคะติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะมีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นค่ะกระจกอ่างล้างหน้าราวตากผ้าในห้องน้ำค่ะถัดมาเป็นห้องนอนค่ะได้ห้องนอนประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลยนะคะและมีแอร์ให้1ตัวค่ะใครมีทีวีมาเพิ่มนะคะนำมาวางตรงนี้ได้นะคะอีก1ตัวค่ะและนะคะที่นอนนะคะมีอันนี้มีเตียงนอนนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อที่นอนเข้าให้ใหม่นะคะ1นะคะขนาด5ฟุตนะคะ1อันนะคะตรงนี้มาวางให้ตรงนี้เลยและตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะตรงนี้นะคะกระจกตรงนี้เนี่ยจะติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะท่านใดที่เข้าอยู่ก็คือติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ และนะคะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนะคะที่เป็นในส่วนของครัวนะคะมีประตูบานสไลด์นะคะเลื่อนเปิดปิดได้นะเวลาเรารับประทานอาหารช่วยลดกลิ่นเข้ามาภายในห้องได้ด้วยนะคะมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้นะคะเอาไว้นั่งรับประทานอาหารตรงนี้ให้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์ล้างจานขนาดใหญ่นะคะอ่างล้างจานค่ะแล้วก็ตู้นะคะชั้นวางชั้นเก็บของ built-in ต่างๆนะคะรับรองว่าโอ้โหใส่ของได้เยอะค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใส่ของได้เลยค่ะแล้วก็มีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ1เครื่องค่ะและมุมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของตู้เย็นนะคะมาลงให้นะคะ1ตู้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะระเบียงห้อง ระเบียงห้องนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ฝากไว้ด้วยท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่า อยากได้ห้องแบบใหม่ๆกริบๆหน่อย เช่าอยู่เป็นท่านแรกเลยนะคะ จะได้ใช้ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์เป็นมือหนึ่งนะคะ ท่านแรกเลยแนะนำห้องนี้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ เป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ